มาแล้ว
วันนี้ครับ ไปเข้าเลย ไปรับน้องคนมาเนี่ยคนแรก เลยครับ
อันนี้รอถ่ายรูปกัน
น้องครับลงมา โอเคครับ
คนไทยยังไม่มาเลย คนไทยยังไม่มา
แล้ว
ข้าวยังมาเหรอ
อ๋อมือถ่าย
พี่นะ
พี่กันลูก
มาให้
มองนี้ลูก
แรกมาแล้ว
หนูหันหน้ามาที่
1,000 บาท
ไปเอาไปเลยลูก
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปครับทุกคนครับ
จะตั้งเวลานะครับ
1 2 3
ไม่กอดไม่หอมนะครับ
ด้านหน้าเลยครับเดินข้างหลังเลยครับเดินออกข้างหลังเลย
ไม่กอดไม่หอมนะครับ
ถ้ากอดกอดผมนะครับ
เอาหนูออกนอกฟิล์มเลยนะคะหนูออกนอกฟิล์มเลยนะคะพ่อ หนูออกนอกฟิล์มเลยนะคะ
เปิดกล้องรอไว้เลยนะครับอย่าตั้งเวลานะครับ
น้องออกนอกเฟรมนิดนึงโอเค
ให้ปาติ๊กถ่ายก็ได้นะคะจะได้เร็วกว่า
โอเคค่ะ
คนเยอะมากเลย
เขาส่งเลยได้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขึ้นตัวสวยๆแม่ ขึ้นตัวสวยๆ
แม่ก็สวยเนี่ย
เต็มตัวด้วยค่ะเต็มตัวด้วยอ่ะ
ใช่เต็มตัวได้เลย
เต็มตัวป๊าบป๊าบยิ้มแม่ยิ้ม
ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ
แม่ยิ้มละแม่
พี่น้อง ไปเร็วเลยนะ รถติดเลยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ยิ้มยิ้ม
ด้านหลังเลยครับเร็วเลยครับ ด้านหลังเลยครับด้านหลังเลยครับ
แม่
มาเลยมาเลย เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
ยิ้มเข้าไปยิ้มเข้าไป
น้องเป็นเลยครับน้อง ออกน้องเป็นเลยนะคะ
เร็วเลยครับเร็วเลยครับมา
1 2 3ครับยิ้มโอเคแม่
ด้านหลังเลยครับด้านหลังด้านหลังเลยครับด้านหลังเลยครับด้านหลัง
ด้านหลังเลย
หน้าจอแต่วันไหนว่า มาแล้วไปด้านหลังเลย
1 2 3ไปไปไป
ว่าหรืออะไร เมื่อกี้ว่าหรืออะไรเปิดหมวกมา
ตัว ฮะ
กระเป๋าอยู่กับใครกระเป๋าอะ กระเป๋าอยู่กับใคร
เหรอ ทำไมคุณขนาดนี้เอาขึ้นเลยไหม หนึ่งสอง ตั้งหลักไปเลยแม่ตั้งหลักไปเลยนะ
คุ้มเนี่ยถ้ามาถ่ายเนี่ยคุ้มนะตัง
มาเลยมาเลยมาเลย
เป็นม่วงเป็น ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน แม่ลงไปทางใดทางหนึ่งก่อนนะ
ให้กอดให้หอมนะครับ อย่าลืมช่วยกันโหวตให้น้องด้วยนะครับ
ไอ้ติ๊กเซ็นด้วยมา นิ่ม เซ็นด้วยขออย่าง ฮะ หมวก
มี
แม่คนไหนอะ
ไทยรัฐ
แม่เอ๋แม่เอ๋
แล้วก็มีไทยแลนด์ไทยแลนด์ท็อปโหวต
โอ้จะไม่ได้แม่วาที่ไปอื่นแล้วนะพวก
ไทยแลนด์ก็45
สวยนะคนนี้
แม่เอ๋แม่เอ๋ได้แล้วแม่เอ๋ลงมา
มาเลยครับเข้ามาเลย
ต้องถาม FC แล้วว่าไปเที่ยวเล่นที่ไหนที่เรา ราตรีพรุ่งนี้ราชบุรีนะคะ
มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย
เดินเลยครับ
เอาไว้ใจครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนได้ครับ
เอาไปไหนเอง
ได้ครับได้ทั้งนั้นครับ
กล้องไม่ต้องตั้งเวลานะ
น้องเข้าหาเองพ่อ
เปิดกล้องรอไว้เลยนะครับอย่าตั้งเวลานะครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
พ่อพ่อพ่อคุณตั้งพ่อ
รถอะไรวะ
กี่คนครับ อ๋อ
แม่
ทีนี้รับรีวัดอะไรงานอะไร
ราชบุรีวัดอะไร ก็เล่นสาวแล้วพ่อ
ไม่ไล่
แล้วก็มีส่งงานแล้วพวกนี้
โอเคโอเค
พรุ่งนี้ที่ไหน
ราชบุรีที่นี่
วัด ราชหลวงอยุธยาวัด
เอาแม่
ตอนนี้ FC กำลังต่อแถวถ่ายรูปนะ
ด้านหลัง
จ้า แม่มาดูเด็กน้อยแม่ก็แบบว่าฟิตฟิตฟิตเลย
มาเลยครับมาเลยครับ
ไม่ค่อยร้องไม่ด้วย
ยิ้มยิ้มนะครับยิ้มยิ้มไว้
แม่นะเต็ม
ยิ้มเอาไว้
เลยนะจ๊ะย่าเข้าเฟรมนะจ๊ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
เข้าเฟรมแล้วนะจ๊ะ แม่ แม่วันกล้องจ้า
แม่วันอยู่ข้างหลัง
แม่มา
นี่เดี๋ยวให้พ่อเดี๋ยวให้พ่อถ่ายให้แม่วันอยู่ไหนอะ
เร็วเลยครับเร็วเลยครับแม่วันแม่วันอยู่ไหนแม่วัน
นะครับอย่าตั้งเวลานะครับ
เรียกที่หนึ่งเรียกที่สองเรียกสามหมดสิทธิ์ ได้เลยพ่อ
อย่าลืมช่วยกันโหวตให้น้องด้วยนะครับ
โอเคแม่เลย พอครับวัวสิบครับ
แถวยาวไหมแถวยาวครับผม
มาเลยครับมาเลยครับ
แล้วก็มีของไทยแลนด์ครับผม
อ้าว ไม่บอก
เสื้อไหมพี่มีเสื้อไหม ขอเสื้อไหม
มาเลยครับมาเลยครับ
ไม่แน่ใจถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นวัดที่อยู่
มาเลยมา
เปิดกล้องรอไว้เลยนะครับอย่าตั้งเวลานะครับ
พี่มาโดนไม่รู้ พี่มาตรงนี้แล้วหรือ ว่าแล้ว
กล้อง
ประชาสัมพันธ์ MC